สวัสดีครับ AREC MSU Channel ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Application หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Application CamScan นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยสแกนเอกสารหนังสือนะครับ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพด้วยครับสำหรับวิธีการใช้งานจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สามารถดาวน์โหลด Application ได้นะครับใน Google Play นะครับ Apple Store นะครับ พอดาวน์โหลด Application มาแล้วนะครับ เราก็ลองเข้าไปใช้งานใน Application กันครับ เนื่องจากผมได้ใช้งานมาเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็จะพอมีเอกสารอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปใช้งานนะครับ ตรงรูปกล้องสีเขียวด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่ Application เขามีให้นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ PPT นะครับ ฟังก์ชัน PPT เนี่ยจะเป็น Auto Scan นะครับ พอเราถ่ายภาพของเอกสารที่เราจะสแกนเนี่ยเขาจะสเกลขอบให้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ID Photo Maker นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเอาไปถ่ายภาพติดบัตรได้นะครับ ก็ลองไปใช้กันได้นะครับ ข้อความรูปภาพเนี่ย อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ต้องเสียตังค์นะครับ ฟังก์ชัน Docs นะครับ ก็เหมือนฟังก์ชัน PPT นะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะต้องสเกลหน้าจอเอาเองนะครับ พอเราถ่ายเสร็จเนี่ยเราก็กดสเกลนะครับ ฟังก์ชัน ID card นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ถ่ายบัตรหน้าหลังนะครับ ฟังก์ชัน Books นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เราถ่ายเนื้อหาในหนังสือนะครับ แล้วเขาก็จะแบ่งหน้า A หน้า B ให้นะครับ พอถ่ายออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นหน้า A กับหน้า B แยกกันนะครับสำหรับฟังก์ชันพื้นฐานที่ใช้งานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดูนะครับว่าถ้าใช้งานในฟังก์ชัน Docs เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราถ่ายหน้าจอนะครับทำให้ตรงๆนะครับ พอเราถ่ายเสร็จนะครับ สังเกตว่ามันจะมีเส้นสเกลให้เรานะครับ ก็คือสเกลที่เราอยากจะปรับให้มันตรงนะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ โดยการกดแตะค้างที่หน้าจอแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ พอเราคิดว่ามันตรงแล้วนะครับ ตามขอบที่เรากำหนดแล้วนะครับ เราก็คลิกตรง next นะครับพอ next แล้วก็มันจะดึงให้มันตรงนะครับจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีขาวดำนะครับ สีเพื่อให้เอกสารของเรานั้นชัดขึ้นนะครับ พอเราได้สีที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็คลิกถูกนะครับ เอกสารที่เราดาวน์โหลดก็จะไปเก็บไว้ในตัว Document ของ Application นะครับ เราสามารถดึงออกมาใช้งานนะครับ ได้เป็นไฟล์ PDF ไฟล์ JPEG ได้นะครับ โดยที่เราไปกดเครื่องหมายแชร์ตรงข้างบนนะครับ เราสามารถส่งไปทาง Line Messenger Gmail Email ก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราสามารถเซฟเป็นไฟล์ PDF ไฟล์ JPEG นะครับ ไว้ในเครื่องของเรานะครับ และส่งไปให้เพื่อนใน Line ใน Face ในอีเมลได้เหมือนกันนะครับ ผมคลิกแชร์ไปที่ Save to Gallery นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพที่เราสแกนนะครับ ก็จะบันทึกเข้าไปไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แอปพลิเคชันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ใช้บริการมากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมมีอะไรมาแนะนำอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.